สวัสดีครับช่องแก้กินเก่งวันนี้ มาลองชิมอาหารทาง ภาคใต้ของเราดูครับ เพิ่งไปได้มานะครับ ยังไม่เคยกินเลยเกิดมายอมรับว่ายังไม่เคยกิน เขาบอกว่ากินคู่กันกับแกงส้มนะครับน้ำพริกไตปลาหรือไม่ก็คั่วกลิ้งหรืออะไรเงี้ยครับก็จะเป็นสูตรของเขานะครับเดี๋ยวเราลองมาดู แต่วันนี้เราจะกินคู่กันกับ อันนี้โป๊แตกนะครับอือหือ ต้มยำโป๊แตกเลยครับ กุ้งนะครับแล้วก็มีปลาหมึกนะครับ ใส่กระชายเนี่ยครับแล้วก็มีกะเพรา โอ้โหเครื่องเทศนี่แบบว่าจุกๆแน่นอน แซ่บๆบีบมะนาวแบบว่า โอ้โหสวยงามนะครับสิ่งที่เราจะมากินคือ ไข่ครอบเคยเห็นกันไหมครับอือเนี่ย ไข่ครอบนะครับทางใต้นะครับเขาจะเอาไข่ขาวออกนะครับสมัยก่อน ก็จะเป็นไข่เป็ดนะครับอันนี้ฟังจากรายการ หนึ่งมานะครับก็บอกว่า เอาไข่ขาวไปทาพวกอวนพวกอะไรแล้วทีนี้ไข่แดงต้องทิ้งเขาก็เลยเสียดายนะครับก็เลยเอามาใส่ใน ไข่นะครับใส่ในเปลือกไข่แล้วก็ออกมาเป็นรูปหัวใจเลยครับมันลูกหนึ่งก็จะประมาณมีไข่แดงสองครับ ไข่แดงมันดีมากเลยบอกว่าเป็ดแถวนั้นกินหัวกุ้งไข่กุ้งนะครับเราจะมาลองชิมดู เราไม่มีน้ำพริก ไตปลาอะไรเรากินแบบอีสานนะครับก็ แจ่วพริกดิบสิครับอือแจ่วพริกดิบมาลองดู ครับ โอ้โหมันจะแข็งๆหน่อยนะครับ หน้าตา เขาบอกว่าจะมันๆกินคู่กับแกงส้มต้มส้มเราก็ต้มยำเลยนะครับวันนี้เรา อืม
วันนี้คุณลาเต้ก็มานะครับ
เฮ้ยกินไข่ครอบไหม อืม
ไม่ครับแต่ป๊าป๊าลาเต้สามารถ
ใครกันกินกับอะไรนะครับเมย์
ไปเล่นกับอาชีได้ไหมครับ
ไปครับไปเชิญไปได้เลยครับ
เอาล่มไปเนาะ
ครับ นี่นะครับ กินกับน้ำพริกเลยแซ่บๆอืม มันจะมีความมันๆนะครับ รสชาติมันจะมันๆ อือหือไข่ครอบนะครับ กินกับเผ็ดๆเปรี้ยวๆน่าจะเข้ากันสมกับที่เขากินกับ แกง แกงส้มแกงอะไรนะครับ อร่อยมากเราเคยกินไหม
คุณลาเต้ไปไม่ได้ครับ
อือหือจะไปไหนต่อ ใช้ชีวิตอยู่บ้านนะครับมีลูกอยู่เป็นเพื่อนตลอดนะครับ โป๊แตกเรานี่ก็ ไม่ธรรมดา คัดเฉพาะหนวดปลาหมึก กรอบๆครับ มาปลาหมึกกระดอง จะอร่อยจริงใช้ได้เลยครับ ไข่ครอบ แซ่บเลย ลองไปหา ทำมาชิมกันดูนะครับ ไปหามา อันนี้ซื้อมาจากหาดใหญ่ครับ มันๆนะครับ อร่อยอร่อย อืม ไข่ครอบนะครับ เมนูใหม่ๆ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมาอัปเดตให้ให้ดูกันอีกนะครับ ฝากติดตามช่องแก้กินเก่งด้วยนะครับ อือหือ แซ่บจริง